ก็จริงๆจะเป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจะไปร่วมกับม็อบเด็กๆเขาจะไปดูเด็กๆเขาว่าเป็นยังไงนะแต่ว่านัดกันไปนัดกันมา3 ทุ่มยังไม่ได้ออกจากบ้านกันเลยก็เลยเปลี่ยนแผนมาเป็นวันนี้แทนนะครับตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งละออกมากันตั้งแต่6 โมงเพิ่งมาเจอกันเพราะฝนตกหนักมากน้ำท่วมตอนนี้ก็อยู่กับน้องแจ็คน้องแจ็คก็เป็นผู้ร่วมอุดมการณ์ของเราที่จะฝ่าน้ำท่วมเข่ากันไปจะพายเรือกันไปว่าจะไปถึงปทุมวันไหมแจ็คแนะนำหน่อย
ครับ ตอนนี้เราก็กำลังออกเดินทางฮะไปร่วมกับเพื่อนๆ
เพื่อนๆหรือหลาน
นะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน
ๆ
นะตอนนี้เรากำลังที่จะไปกินข้าวที่นั่น นะเพราะว่าที่บริเวณนี้นี่
ใช่แล้วเดี๋ยว
รวงร้านปิดหมดแล้ว
ครับ
นะครับ
น้ำท่วมสุดๆโอเค
อ่า ครับ
งั้นก็ตามนี้เดี๋ยวเจอกันฝั่งนู้นครับ
แยกย้ายเลยพี่น้องถ้าพี่น้องไม่แยกย้ายรถขยายเสียงก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ BTS เป็นควอเทียอะไรไม่รู้เหมือนกันตำรวจเขาปิดถนนก็เลยวนไปวนมาพอดีเจอนี่ไงแกนนำกลุ่ม นิดย่านปากน้ำ
เหนื่อยมาก เดินไกลมาก เจอ อะไรนะเขาปิดทางไม่ให้เข้าไม่ทันถึงม็อบเลยก็คือสลายแล้ว
นี่ก็จะกลับกันแล้วเดี๋ยวต้องไปรับไอ้เจ้าแจ็คอีกทิ้งแจ็คมาส่งจิโยก่อน ครับก็ตอนนี้เวลาประมาณ 3:15 นะก็ เราก็ขอสรุปกันนิดนึงว่าเราออกจากรามประมาณทุ่มหนึ่งนะก็มาถึงนี่ประมาณทุ่มครึ่งอยู่ตรงพญาไทคนก็กำลังแตกคือมาเลยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ยังไม่ได้อัปเดตตอนนั้นก็เฮ้ยทำยังไงดีวะก็คนออกมาเพียบเลยตำรวจก็ไล่ให้ออกมาเราก็เลยเลี้ยวรถมาทางถนนบรรทัดทองนะ คราวนี้เราก็เลยจอดรถแล้วก็แวะเช็คข่าวก็พบว่าเขาโดนสลายการชุมนุมแล้วก็เคลื่อนพลมาอยู่ที่จุฬาเราก็เลยอ้อมมาที่จุฬากัน พอมาถึงจุฬาปุ๊บยังไม่ทันทำอะไรเขาก็ประกาศว่า แยกย้ายได้วันนี้กลับบ้านได้เพราะว่าเนื่องจากฝนแล้วก็ไม่สามารถรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ได้มันไม่มีพื้นที่อะเนาะเราก็เลยแบบ เอ้ยยังไงต่อดีก็พอดีเจอเจ้าจิโยะก็เลยแวะไปส่งจิโยะก่อนที่อโศกเพราะว่าข้างในเนี่ยยังตำรวจยังเต็มอยู่เลยเขายังปิดกันหมดเลย คือเขาแบบว่าไม่มีให้เข้าไปตรงไหนได้เลยก็ต้องอ้อมไปอ้อมมาไปส่งไกลมากเลยยังไม่เห็นอะไรเราก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปอะเนาะเพราะว่าเข้าไปถ่ายไม่ได้ฝนตกหนักมากนะครับ เสร็จแล้วก็เลยวนกลับมารับเจ้าแจ็คแจ็คกำลังประท้วงอยู่ นะฮะก็วนกลับมารับเจ้าแจ็คที่ตรงสามย่านนะก็ยังตอนนี้ยังอยู่สามย่านอยู่ก็ยังมีคนอยู่นะเมื่อกี้ขับรถตาม รถดับเพลิงขับรถตามรถดับเพลิงที่เขาอยู่ในประท้วงนี่แหละโอ้ยคนด่ากันก็คือคนยังกลับบ้านกันไม่หมดไงคนมันแบบยังเต็มเลยเด็กๆทั้งนั้นเลยนะไม่ค่อยมีผู้ใหญ่หรอกมีแต่เด็กๆแล้วก็ พอตอนนี้ก็เลยกลับมาจอดรถที่ตรงสามย่านอีกทีนึงก็ยังอยู่กันเนาะเดี๋ยวเราให้ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีหนึ่งจะมาไม่มาเนาะไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นไข้คืนนี้หมดสภาพแล้วก็ได้แก่แล้ว ก็ไว้เจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ